สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ มื้อนี้ผมพามาเบิ่งสวนไผ่ผมครับ อายุไผ่ปีหนึ่งพอดีครับ ตอนนี้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ นี่ครับ กำลังแทงหน่อเลย นี่เก็บขายไปประมาณ สามชุดแล้วครับ นี่ก็สิเป็นชุดที่สี่เก็บอีกมื้อนี้ มีทุกต้นครับ ปีเดียวครับ สามารถเก็บผลผลิตได้ นี่ครับ อยู่นี่เราใช้ปุ๋ยคอกครับ บ่มีการใช้สารเคมี น้ำเราให้ตลอดแล้งครับ อยู่นี่มีไผ่อยู่สามสายพันธุ์นะครับ แต่ก็อยากรกแหน่จักหน่อยนะครับ บ่ทันได้ตัดหญ้า กิมซุงก็มี มีอยู่ประมาณสองงานครับไผ่ป่า แล้วก็มีอีกป่าหนึ่งข้างเทิงบ่ได้แล่นระบบน้ำ อยู่ประมาณงานหนึ่งครับ พวกนั้นจะบ่ออกนอกฤดูนะครับ แต่ว่าพวกนี้สิออกนอกฤดูตลอด เดี๋ยวนี้ราคาหน่อไม้ก็อยู่ที่กิโลละห้าสิบบาทเนาะครับ ถือว่าโอเคเลยครับที่ผมว่า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งซางหม่นครับ ไผ่ซางหม่น ปีเดียวครับ บ่ถึงปีแหมซางหม่นปลูกรุ่น นี่ครับซางหม่น นี่ก็เก็บไปหลายชุดแล้วครับ สองชุดบ่ซางหม่น แต่หน่อมันบ่ดก แต่ว่าหน่อมันใหญ่ อันหน่อหนึ่งก็ถ้าเต็มที่ก็โลหนึ่งเลยอะซางหม่น ก็คันมีผู้ใดอิหยังอยากรู้อิหยังก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเด้อครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆผมเพิ่งเปิดช่องใหม่ครับ มื้อนี้ก็ สวัสดีครับ